สวัสดีค่ะ ต้นอ้อยูสคาร์นะคะ วันนี้ต้นอ้อจะพาลูกค้ามาชมรถนะคะ MG HS นะคะ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อพาไปดูที่ตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูที่ตัวรถกันเลย ก็คือตัวนี้จะเป็น MG ตัว HS หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ท็อปสุด Sunroof นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถกันเลย สภาพสีภายนอก มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีพวกรอยขนแมวนะคะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบ ตรงรุ่นเลยนะคะ ไฟดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ จะมีมี daytime running light แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆ กระจังหน้าสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ดูรอบตัวรถกันเลย เดี๋ยวพาดูรอบตัวรถนะคะ ก็จะมีพวกรอยขนแมวนิดหน่อยนะคะ สีเนี่ยไม่ได้มีการทำสีใหม่ เป็นสีจากโรงงานเลย คันนี้จะเป็นรถมือเดียวเลยนะคะ เจ้าของคนเดียว เข้าศูนย์เช็คตลอด ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเราสามารถเปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ นี่ห้องสัมภาระกว้างขวาง มีไฟส่องสว่างนะคะ ที่ห้องเก็บสัมภาระ สวยงามมากค่ะ กดปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่นิยมมากนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี ซึ่งประหยัดมากนะคะ ให้ดูรอบๆตัวรถกันก่อน ตัวนี้เขาจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะคะ ออปชั่นครบเลยทีเดียว กุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ สามารถเปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากที่กุญแจได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้สามารถปลดล็อกได้ทั้งสองด้านนะคะ ซ้ายขวา นี่ค่ะ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันนะคะ มาดูด้านในของในตัวรถกันนะคะ ซึ่งเป็นรถมือสองที่สภาพ แบบเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ให้ดูราคากันก่อน คันนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ลูกค้าประวัติดีนะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ สองจุดเก้าเก้า ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตดีเครดิต แบบว่าผ่อนดีผ่อนตรงอะไรแบบนี้ค่ะ ให้ดูภายในนะคะ นี่ค่ะ ภายในสวยงาม วัสดุเขาดูดีมากค่ะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มีสครับเพจให้ด้วย ภายในตัวนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ นี่ค่ะ มีโหมดขับขี่แบบสปอร์ตนะคะ สามารถเปลี่ยนโหมดขับขี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ มี Paddle Shift แล้วก็ ดี วี ดี จอ ดี วี ดี รองรับ Apple CarPlay นะคะ มีที่เก็บของที่วางแก้ว กว้างขวาง เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ที่เก็บของตรงนี้ด้วย สวยงามมากค่ะ ตอนนี้เขาจะมีซันรูฟนะคะ ซันรูฟถึงด้านหลังเลย เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะคะ สวยงามหน้าจอ เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนิดๆนะคะ ให้ดูภายใน น่าใช้มากๆเลยค่ะ จอ ดี วี ดี รองรับ Apple CarPlay นะคะ กล้องมองหลังก็ลอง ให้ใช้กล้องมองหลังก่อน อันนี้นะคะ กล้องมองหลัง เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งออปชันเขาครบมากเลยนะคะ อันนี้ จะลองเปิดซันรูฟให้ดูนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดตัวกระจก เปิดได้น่าจะสองระดับนะคะ แล้วก็ปิด เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ความสวยงามเขาสวยมากๆจริงๆค่ะ ภายใน ใหม่มากเลยค่ะ อืม วัสดุหรูหรามาก ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ MG HS คันนี้นะคะ คือซึ่งเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนิดๆนะคะ ซึ่งใครซื้อไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลย ซึ่งราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากๆนะคะ ก็คือ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่ออ้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่หก หนึ่งแปดแปดแปด นะคะ หรือว่าติดต่ออ้อได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage ต้นอ้อยูสคาร์นะคะ ไม่ก็ช่อง YouTube ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้อ้อด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อ ได้ทำช่อง YouTube ต่อไปนะคะ แล้วก็ได้รีวิวรถสวยๆให้คุณลูกค้าดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้อ้อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ